สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ที เอส Channel นะครับ อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับ พอดีแบบผมนั่งว่างๆทุกคนนะฮะ ก็เลยแบบแอบมานั่งจัดตัวละครนิดนึง แล้วผมเพิ่งรู้เว้ย ผมไง <laughs> คือจะบอกว่าถ้าเกิดใครรู้ไปแล้วผมก็ขออภัยด้วยนะฮะ แต่ถ้าคนที่ไม่รู้อย่างผมอะ คือผมเป็นคนที่ไม่ได้แบบมานั่งดู detail เยอะทุกคนนะฮะ แล้วก็ไม่ได้อ่านแบบศึกษาข้อมูลอะไรมากมาย คือแบบมานั่งแบบมานั่งมั่วเอง แล้วก็เจอเองก็คืออันเนี้ยคือผมอะครับทุกคนผมทำขนนกใหม่เนอะ คือจากเดิมผมทำเป็นขนนกม่วงกับ เออม่วงนั่นแหละ ทำม่วงเยอะมากครับ ก็คือสุดท้ายเนี่ยผมมาเปลี่ยนเป็นขนนกสีทองทองทั้งหมดแล้วนะฮะ ทำให้มีขนนก อ่า ที่ผมเคยอัพม่วงๆไว้เนี่ยเยอะมากนะครับ ผมก็ย่อยไปทิ้งไปเยอะแล้วแหละ แล้วแต่ทีเนี้ย แต่ทีเนี้ยทุกคน ตัวทีนั้นย่อยเนอะ แต่ทีเนี้ยอ่าอยู่ อยู่ไหนวะ <laughs> Feather อยู่นี่อ่ะคือเจ้าพวกนี้เองทุกคนคืออย่างไอ้ขนนกหนึ่งเนี่ยผมก็ย่อยทิ้งไปนะฮะ แต่ว่าขนนกพวกที่อัพมาแล้วทุกคนฮะ เราสามารถกด Recuperate เพื่อเอาเงินได้เว้ย ห้าแสนกว่า แต่ว่าคืนแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คืนแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเห็นไหมไม่ได้คืนทั้งหมดนะเนี่ย คือผมอัพไปถึงขั้น สิบสอง ทุกคนได้มา ห้าแสน เนี่ยได้เลย คือฉันเพิ่งรู้ทุกคนเนี่ย สี่แสน เนี่ยฉันเพิ่งรู้ทั้งนั้นเลยเนี่ย สี่แสน โอ้โหได้เงินมาเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยแล้วไม่แน่ใจว่าผมมีแบบแอบแอบย่อยที่แบบมันอัพขั้นไปหรือเปล่านี่คือไม่รู้เนี่ยผมเสียเงินไปเท่าไหร่ทุกคน <laughs> เอาจริงไม่รู้ว่าแต่มันคือเงินที่เราจ่ายไปนั่นแหละฮะ เงินที่เราจ่ายในการอัพขั้นขนนกนี่แหละ แต่ว่าเราก็ได้คืนมาแค่ แปดสิบ นะครับ แต่ว่าที่ผมบอกว่า แปดสิบ ก็ดีกว่าไม่ได้เลยหรือเปล่าเนี่ยผมได้จาก สามสิบ กว่าล้าน เอ้ย ร้อยสามสิบสามใช่ไหม ร้อยสามสิบสี่แล้วอ่ะผมก็กดคืนไปครับกดคืนไป สามแสน มั่ง สองแสน อย่างเงี้ยเนี่ย สองแสน ทุกคนเนี่ย โอ้โหได้มากี่ล้านนี่สองล้านแล้วนะครับอีกสองแสนนี่อีกสามแสนนี่อีกสองแสนอ่ะดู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 โอ้โหนี่ผมเพิ่งรู้ไอ้ปุ่มนี้ โอ้โหแต่ถ้าเกิดใครรู้ที่บอกขออภัยด้วยนะครับ คนที่รู้แล้วก็ก็ก็ดีฮะ ท่านก็ได้ไม่เสียเงินเปล่าแล้วครับ แต่อย่างผมที่แบบไม่รู้เนี่ยผมไม่รู้ผมเสียอะไรไปบ้างนะฮะเนี่ย เนี่ยดูดิ ทุกคนดู นี่จากเท่าไหร่เนี่ย จากเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหผมกดเล่นๆแบบไวๆทุกคนเนี่ยมันนี่ผมรีบเลยนะครับโอ้โหหลายหลายร้อยอันอะผมได้มากี่ เอ็ม ได้มากี่ เอ็ม วะล้านสาม แปด เอ็ม ป่ะ ได้มาแปดล้านอีเดนคอยจากการแค่ทำขนนกใหม่นะคือผมจ่ายไปเยอะมากผม ผมก็ไม่รู้ผมเสียอะไรไปบ้างนะฮะก็เลยคิดว่าอยากจะทำมาแชร์ทุกคนไว้ว่าถ้าบางคนที่ยังไม่ทำหรือเผลอย่อยทิ้งไปนะฮะก็ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าให้รู้ว่าถ้าเกิดว่ายังใครที่ยังมีอยู่ก็อย่าลืมมากดตัว Recuperate นะครับ จะได้เอาเงินคืนมาถึงแม้จะได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ยังดีกว่าทิ้งไปเลยนะในการเปลี่ยนขนนกเนอะอย่างผมเนี่ยเปลี่ยนหมดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเอาเงินไปทำขนนกใหม่นะครับอ่ะ โอเค ทุกคนวันนี้คงเท่านี้นะครับยังไงขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะผมฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดตัวกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมไลฟ์กับลงคลิปมันในแจ้งสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์มาทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนฮะ